สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ แนวทางนะคะ วันนี้แนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 2 ตุลาคม 2566 นะคะท่านผู้ชมคะ โค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม แอดให้ที่เด่น 9 นะคะ ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ เด่น 9 เนาะ 9 97 98 99 นะคะท่านผู้ชมคะ ใครที่ชอบเบิ้ลนะคะ 99 เนาะ สูตรคุณยายแอดก็ลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขแอดเข้าเด่น 1 นะคะ 10 ตัวเดิมเนาะท่านผู้ชมน่าเสียดายมากนะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้ขึ้นเลขสูตรให้ดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ